ตรงนี้ เดินไป
แม่มูกูนะ
โอเคครับกู๊ดฝันดีนะลูก วันนี้แม่ปวดหัว จูนนอนเองนะลูก
แม่นอนนะอายุมองแม่เอง
แม่สุขใจที่เห็นลูก เติบโตด้วยรักทุกวัน
คงเป็นเพราะตอนเด็กจูนไม่เคยมีโมเมนต์แบบนี้ พอจูนได้เป็นแม่จูนก็เลยแบบอยากจะตั้งใจเลี้ยงลูกด้วยความรักค่ะ จูนอยากให้ลูกๆของจูนเนี่ยเติบโตมาจากความรัก จึงเอาทฤษฎีมาปรับใช้กับเด็กๆที่บ้านนะคะ ด้วยการทุ่มเทให้ความรักกับลูกๆอย่างเต็มที่จนถึงวันนี้เขาก็เริ่มเติบโต แล้วก็เรียนรู้ที่จะแสดงความรักกลับคืนมาให้จูน แล้วก็ส่งต่อความรักเนี่ยให้กับคนรอบข้างด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย นมผงตราหมีโพรเท็กซ์ชัน
ขอบคุณที่ติดตาม Growing with Love Diary ตอนนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามอีก2ตอนด้วยนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมใน Facebook Mommy Bear Network ครบทั้ง 3 ตอน เรามี Exclusive Growing with Love Digital Photo Frame แบบนี้ด้วยนะคะ